เรียกเขาฉี่ก็ต้องเรียกเขาคันก็ต้องเรียกเขาทั้งคืนเขาท้อง 7-8 เดือนเขาต้องมาดูแลเรา พอคลอดเขาก็ต้องมาดูแลเราลุกขึ้นดีก็เลือดไหลทีเลือดเต็มไปหมดเหม็นทั้งบ้านเหม็นทั้งหลังบ้านมันเน่าไปเลยครับไล่เพราะรัก ไม่อยากให้เขามาทรมานกับเรา ท้อง
ตอนนั้นเราทำยังไงมันเราเครียดความเครียดมันรอบด้านไหม
สงสารเขาเพราะว่าตรงว่าเขาท้องเขาท้อง 7-8 เดือน9 เดือน10 เดือนเขาต้องมาดูแลเรา
อืม
พอคลอด เขาก็ต้องมาดูแลเรา จังหวะมันคาบเกี่ยวพอดี แทนลูกเนี่ยแทนที่จะให้นมลูกได้สัก 4-5 เดือนสักปี 2-3 ปีเมิร์ดเนี่ยโดนไปให้ปีเดียวเขาเครียดมากนมไม่ออกน้ำนมไม่ออกครับ
อืม
ต้องมาเฝ้าต้องมานอนเฝ้า ทั้งกลางคืนตี 1 ตี 2 ตี 3เครียดเพราะว่ามันตุ่มขึ้นทั้งตัวแล้วก็ ขี้ก็ต้องเรียกเขาฉี่ก็ต้องเรียกเขาคันก็ต้องเรียกเขาทั้งคืน
เพราะช่วงนั้นก็คือป่วยหนักกว่าครั้งแรกฉะนั้นการเข้าห้องน้ำอะไรก็จะไม่สะดวกเลย
แรกหนักที่สุด ไม่ได้เลยไม่ได้ลุกขึ้นดีก็เลือดไหลทีนึงเพราะว่ามันลุกขึ้นไม่ได้ เลือดเต็มไปหมด
แต่ภรรยาก็ไม่เคยห่าง
เน่าทั้งตัวเหม็นทั้งบ้านเหม็นทั้งหลังบ้านเหม็นมีแต่น้ำหนองกับเลือดมันเน่าไปเลยครับ
ก็คือมันเน่าไปเลย
ไล่เพราะรักเพราะไม่อยากให้เขามาทรมานกับเรา เรารักเขาไงมันเหมือนเราอยากให้เขาไปมีความสุขไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ต้องมากังวลกับเราไล่เขาไปอยู่มีความสุขให้เขาไปนู่นไปนี่ให้เขาทำอะไรของเขาก็แล้วแต่
เขาดูแลเราขนาด นาทีช่วงเวลาที่เราจะไล่เขาเรา
เราไม่อยากให้เขาแบบว่ามาทรมานกับเรามาหลายปีแล้วนะมันไม่ไหวแล้ว เพราะเรารักเขาไง
ตัดสินใจนานไหมที่เราคิดจะไล่เขาออกไป ตอนนั้น
ก็ไม่นานหรอกเพราะว่ามันเป็นหลายรอบมัน 2-3 รอบเนาะรอบที่3เราก็ต้องเริ่มแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วหนักที่สุดละ หนักแล้วทีนี้หนักแล้ว สงสารคนที่อยู่รอบข้างสงสารลูกสงสารเมียสงสารแม่ ยิ่งแม่นี่ไม่เอาเลยแม่บอก ชีวิตนี้ไม่เอาอะไรอีกแล้ว สิ่งเดียวที่ขอคือให้ลูกหายแค่นั้นแหละ ไม่ต้องการอะไรแล้วแม่นะแม่เป็นคนพูดเองนะ
แล้วเราคิดไหมว่าถ้าไม่มีเขาอะแล้วเราจะอยู่ยังไง
อืม
ถ้าเขาไปจริงๆนะตอนนั้นอะ
ก็น่าจะตายนะ น่าจะตายจมกองหนองกองเลือดแถวๆนั้นนะ
อืมเหมือนเราทำใจในส่วนจุดหนึ่งแล้วในตอนที่เราไล่เขาไปถ้าเกิดจะไม่รอดหรือจะต้องตายอย่างนั้นคือเราก็ยอมรับสภาพ
ใช่ เรา รับสภาพละ เราไม่ต้องกังวลละ
อืม
ก็ไปละ จบละมันจบละชีวิตมันจบละ
แต่เขาไม่ไป
เขาไม่ไป
เขาบอกเราว่ายังไงทำไมเขาถึงไม่ไป
เขาไม่ไปเราก็สู้ต่อเขาไม่ไปเราก็แบบ เขาไม่ทิ้งเราเนาะโอ้ดีใจ ทั้งดีใจทั้งน้ำตาทั้งแบบ เขายังไม่ทิ้งเราเนาะ เราก็ต้องสู้ต่อทั้งนั้นถ้าเขาอยู่เคียงข้างเราเราก็ต้องไปต่อ
เขายังไม่ทิ้งเราเลย
เราก็กัดฟันสู้ต่อเพราะเขาไม่ทิ้งเราอะ
แล้วเขาดูแลเราดีมากเลยอะ
ดีมาก
แต่เขาคือแบบ
แต่บางทีเขาก็มีบ้างมีโมโหบ้างมีเครียดบ้างมีโกรธบ้างเพราะบางที
เป็นมนุษย์คนหนึ่ง
เป็นมนุษย์คนหนึ่งครับว่าเขาไม่ได้หรอกครับเรียกเขาทั้งวันทั้งคืนบางทีเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนตื่นเช้าตี 5ก็ไปส่งลูก กลางคืนผมก็เรียก ตี 1 ตี 5ทุ่มเรียกตี 1เรียกตี 3เรียกเขาก็ไม่ได้นอนบางทีเขาขับรถออกข้างนอกมีวันเขาขับรถมาข้างนอก ตอนตี 3ผมก็ ไปเป็นชั่วโมง ไปจอดรถไปฟังเพลงอยู่ข้างๆทางถนนเขาคงเครียดมาก เรื่องเงินด้วย เงินมันก็
มันก็ปัญหาใหญ่ของครอบครัวปัญหาหนึ่งเลย
ครับ ครับแต่ผมก็รับผิดชอบนะผมดูแล ผมไม่เคยให้เขาไปยืมเงิน ผมยืมเงินเองผมยืมเงินน้องสาวเองยืมเงินคนอื่นเองพี่หนุ่มเอง ตอนที่ขึ้นอวัยวะเพศก็มันขึ้นมาเลย ตอนล่าสุดนี่มันขึ้นที่อวัยวะเพศ ปกติมันไม่ขึ้นแต่มันขึ้นล่าสุดนี่พอฉีดวัคซีนไปมันขึ้นเลยขึ้นที่ฉี่เลยที่ปลายฉี่เลยขึ้นเป็นตุ่มมาเลย 3-4 เม็ด เป็นตุ่มเลยต้องดูดตรงนั้นเลยดูดออก
แล้วเวลาฉี่อะ
ขึ้นไปพอหาย 3-4 วันพอ5 6 7 วันหายปั๊บขึ้นมาอีก ต้องดูดออกอีกฉี่ก็เจ็บฉี่ไปก็ร้องไป ฉี่ทีก็โอ๊ยโอ๊ยล้างขี้ก็ต้องร้องโอ๊ยโอ๊ยเพราะมันอยู่ที่รูตูดรู้เลยฉี่ขาก็ดูดรูตูดสิ ขี้เขาให้เขาล้างมันก็เจ็บมันก็ร้องไปขี้ไป ตานี่ลายเลยขึ้นเป็นเหมือนกับคนแบบว่าเหมือนกับตาลายเลย
มี
เบรกดีร้องดี
ว่าถ้าเกิดไม่หายจะทำยังไง
โอ้ไม่รู้สิอันนี้ไม่ได้ไปถึงตรงนั้นแต่หมายแต่มั่นใจว่า
จะหาย
มันขึ้นมาได้มันก็ร่างกายพอมันสู้ได้มันก็ยุบได้ มั่นใจอยู่แล้วมั่นใจอยู่แล้วว่ามันต้องดีขึ้นเพียงแต่ว่า ช่วง moment นั้นคือ moment ที่
ทรมาน
เป็นช่วง moment ที่มันแบบ ต้องผ่านให้ได้ ถ้าผ่านแล้วก็ผ่านมาได้จริงๆ ทดสอบอะไรนักหนา4 ปีแล้วไม่เอาแล้วนี่บททดสอบคนนี้นี่มานี่มานี่มานี่นี่บททดสอบมานี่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 หาค่ะ มานี่หน่อยค่ะมาหาป้าหน่อยค่ะนี่บททดสอบชีวิต
อืม
นี่บททดสอบ
มาในช่วงเวลาที่เราป่วย
นี่ บททดสอบนี่กำลังใจนี่ผ่านมาได้ไง
ไม่งงแงเลย
บททดสอบนี่ พอเห็นเขาน้ำตาไหลเลยเดินไปเดินมาป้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 าเช้าเช้ามากำลังคันกำลังเจ็บเลยนะน้ำตาไหลเลยนะป้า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 แบบ
ฮึบหายเลย
แต่เชื่อไหม อุ้มเขาไม่ได้เขามาเรียกทุกวันอุ้มเขาไม่ได้เขาคงสงสัยเนาะทำไม พ่อไม่อุ้ม ไม่อุ้มกูทำไมมันไม่อุ้มคนอื่นเขาอุ้มหมดผมไม่อุ้ม
เพราะเราไม่
ตื่นเช้าเขามาเรียกป้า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 อยู่ข้างเตียง เขาคงสงสัยเนาะทำไมไม่อุ้มเขา
เออ แล้วตอนนั้นคือเราอุ้มไม่ได้
ตอนนี้เขายังอุ้มไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมพออุ้มปั๊บเลือดจะไหล
อ๋อ
อ๋อ
เท้าเลือดจะปริออกมาเลยเพราะน้ำหนักเขา11กิโล12กิโล
อ๋อ
พออุ้มปั๊บเลือดจะปริออกมาตามนี่เลยเคยอุ้มหลายรอบแล้ว
ได้แค่นั่งตักแบบนี้
มันจะปริออกที่แผ
อ่า
เออ
ลมันปริฉีกมาเลย
นะคะ นะคะ
เรียกที่ป้าป้า ป้าป้าดังๆป้าป้า ป้าป้าสิป้าป้าก่อน ป้าป้า ป้าป้า
น่ารัก
ป้าป้า เรียกก่อนเรียกก่อนป้าป้านี่คือยา
แต่เมื่อกี้เรียกนะเดินมาเรียก
นี่คือย
ยาวิเศษด้วย
าชูกำลังพลังบวก
แต่เขาก็
คนเนี้ย
ถือว่าเขามาในช่วงเวลาที่เราต้องการกำลังใจจริงๆด้วยนะช่วงนั้นนะ
ตั้งแต่เขาเข้ามานี่มีถูกหวยด้วย
อืม
อืม
มีถูกหวยมีถูกรางวัลสี่รางวัลที่สี่มีถูกหวย3ตัวมีถูกหวย 2ตัว
เออใช่เห็นมันถูก
คนนี้เลยนะตั้งแต่คนนี้มานะ
ก็คือเหมือนลูกให้คุณ
เดี๋ยวรางวัลที่1มาแน่นอน เขาไปไม่รอดแล้วล่ะ เขาผ่านมาแล้ว ที่เขาไปไม่รอดนี่คือหมายถึงเขาผ่าน เขาคงไม่ไปแล้วล่ะหลังจากนี้เพราะว่าเราดีหายแล้วล่ะ
ใช่
เพราะว่าเขาผ่าน
ผ่านช่วงวิกฤต
ช่วงวิกฤตช่วงที่แบบ สุดของชีวิตตกต่ำที่สุดของชีวิตของวินัยไกรบุตรเขาผ่านช่วงนี้มันตกต่ำครอบครัวตกต่ำมาสุดแล้ว ตอนนี้ มันตีขึ้นแล้ว
กำลังขึ้น
มันขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่คงไม่ไปไหนแล้วล่ะ
เคยมีกอดคอกันร้องไห้ไหมพี่เมฆ
บ่อย ร้องไห้กันบ่อยกอดร้องไห้ปลอบก็ปลอบประโลมกันเองว่าไม่เป็นไรนะสู้ๆหอมกันคุยกันรักนะ ถามบ่อยรักไหมรัก บางทีก็มาถามว่า ถ้ามีคนอื่นเนี่ยถ้าหายแต่ถ้ามีคนอื่นเนี่ยน่าดูนะบอกโอ้ย กำลังนอนเน่าอยู่ บอกถามอะไรตอนนี้ มาม่า เจ็บจะตายอยู่แล้ว มาถามตอนนี้จะมีใคร นอนเน่าอยู่แล้วมาถามว่า มีใครแล้วน่าดูว่าโอ้ นึกอย่างกูจะดีใจหรือกูจะเสียใจ กูนอนกูเจ็บจะตายอยู่น้ำตาไหลเจ็บทั้งไข่ทั้ง น้ำเหลืองเหม็นทั้งตัวเน่าทั้งตัวแล้วมาถามว่าจะมีใครไหมใครจะไปกล้ามีคนอื่น อ๋อมีเยอะมีเยอะ ขนาดส่งรูปหน้าบวมๆไปเน่าๆไปยังจะแก้ผ้ามาส่งมาให้เลยเขาอาจจะตั้งใจจะแบบหลอกเรา <laughs> มาหลอกคนป่วยว่า <laughs> ก็ไม่น่าจะหลอกคนป่วยนะ ก็ส่งรูปบางทีก็ส่งรูปลูกให้เขาส่งรูปครอบครัวให้เขาเขาก็ยังส่งนมมาให้ดูแก้ผ้ามาให้ดู
แล้วเขาอาจจะ
การส่งรูปไปเหรอ
ไม่ตอบส่งรูปส่งรูปส่งรูปลูกส่งรูปครอบครัวส่งรูป
ภรรยาก็รู้เรื่อง
ลูกผมก็ไม่สนใจ ส่งก็ส่งมานี่ก็อ่านจ้ะบอกโอ้ย ผมก็บอกโอ้ยทำไมอ่านทำไม ไม่บล็อกก็ไม่ต้องอ่านแค่นั้นเอง มันมีประโยชน์เพราะว่าเขาจะเป็นอย่างนี้แสดงว่าเขาต้องมีปัญหาต่างๆนั่นแหละ <laughs> มี
แล้วเราทำยังไง
ยังมีอารมณ์ทางเพศอยู่ตอน6 เม็ดยังเรียกไปทำงานทำการบ้านเลย
แล้วเราไม่เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บทำได้
อ๋อ
เพราะยามันเอาอยู่ตอนนั้นแผลแห้ง
อ๋อ ตอนนั้นยัง
6 เม็ดตอนนั้นคือแผลแห้งหมดเลยนะ ยามันเอาอยู่แล้วคือร่างกายมันเอาอยู่ทำการบ้านได้เลย พอ5 เม็ด พอแผลแห้งพอร่างกายมันซูดอยู่ทุกอย่างมันก็เหมือนเดิม ทำการบ้านได้
อ๋อ
ตอนนี้4 เม็ดร่างกายยังทำงานไม่ได้ เพราะว่ายืนไม่ได้ทำการบ้านไม่ได้
ยังอุ้มลูกไม่ได้
ยังอุ้มลูกไม่ได้ยังแผลยังปริถ้าเกิดว่า4 เม็ดเอาอยู่เมื่อไหร่ก็ทำการบ้านได้อีกไม่เป็นปัญหากับวินัยไกรบุตรเรื่องนี้เลย
อ๋อ
ปัญหาอย่างเดียวเรื่องวินัยไกรบุตรปัญหาคือ หาเงินไม่ได้แค่นั้นเองไม่รู้นรกสวรรค์มีจริงไม่จริงรู้แต่ว่าเรื่องนั้นไม่ตายมีน้ำยาดีถ้าไม่มีน้ำยาถ้าตรงนั้นตายสงสารเมียเมียยังเด็ก
ได้ไหม ห่างกันกี่ปีอะพี่เมย์
10 ปีเราพูดกันแบบหยาบๆเราพูดกันแบบว่าเราเป็นมนุษย์
อืม
ผู้หญิงเขาต้องการปลดปล่อย
อ่า
เขามีอารมณ์ทางเพศเราเป็นสัตว์มนุษย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายทำการบ้านได้เรื่อยๆเมีย ก็ไม่เครียด
อืม
นี่เรื่องจริงนี่ผมพูดเรื่องจริงนะ จะให้เขาทำกับใครแต่ไม่ทำกับเรา
อืม
ผัวตายตั้งแต่อายุ50เมียอายุ30นี่ทำไง
อ่า
เมียเกิดไปมีชู้ทำไง หรือเมียเขาต้องทำยังไงอ่ะเขาไม่ใช่ไม่ชีเขาไม่ใช่พระนี่ เขาก็ต้องการเขาก็หงุดหงิดอารมณ์ก็มันเกี่ยวพันกันหมดไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะปกติของมนุษย์ โชคดีโชคดีมาก ผมทำมาถูกทางแล้ว
อืม
ถึงแม้ว่า เขาจะไม่รวย ไม่ได้สวยที่สุดไม่ได้รวยที่สุดแต่เขาแกร่ง
อืม
เขาแกร่งเขาอดทน
ก็คือนักสู้
เขามีความรักเต็มเปี่ยมดีมาคบกับเราด้วยความรัก เขาไม่ได้คบกับเราเพราะเราเป็นดาราเขาไม่ได้คบกับเราเพราะว่าเรารวย
อืม
มันพิสูจน์แล้วว่า10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบ อาจจะไม่ได้ 100% ไม่มีใครทำอะไรได้ 100% เขาไม่ใช่คนดี 100% แต่เขาเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับผม10 ปีที่ผ่านมาดีที่สุดสำหรับผมจบกับคนอื่นอาจจะไม่ดี พูดเสียงดังบ้างดุบ้างหรืออาจจะ ขี้โมโหบ้างใจร้อนบ้าง ผมรู้หมด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมตอบได้เขาดีที่สุดสำหรับผม ดีที่สุดสำหรับครอบครัวผม แค่นี้พอ ไม่ต้องไปหาอะไรมากมายคำนิยามอะไรมากมายแค่นี้ก็พอใจแล้ว ทำทุกอย่างเพื่อเขา เงินทุกอย่างจะอยู่ที่เขาผมรักเขาผมรักน้องเอผมรักครอบครัวผม ทุกอย่างเงินทุกบาททุกสตางค์ผมจะทำเพื่อลูกผมจะเหมือนเดิมอีกแล้ว ผมเพิ่งดูไพ่ยิปซีน้องสาวผมมาใครอยากดูไพ่ยิปซีเชิญนะทรงทรัพย์ไกรบุตรไพ่ยิปซีมาดูที่บ้านผมได้
สามารถติดตามใน
เชื่อไหม ปรากฏว่าไพ่ขึ้นมาเหมือนเดิม <laughs> งานบาน งานมาเต็มเลยแล้วเงินเยอะด้วยงานมาเยอะด้วยนึกในใจ กูจะเป็นเหมือนเดิมอีกไหม <laughs> กูต้องระวังแล้วนะแต่สิ่งหนึ่งที่ขึ้นมาที่ไพ่ขึ้นมาน้องซับ พี่หยิบขึ้นมาแล้วน้องซับถ่ายคือ
คือ
การจัดการที่เป็นระบบ งานที่เป็นระบบมากขึ้นไม่เหมือนเมื่อก่อน
อ่ะก็มันครั้งนี้ก็เป็นบทเรียน
แล้วเงินจะมาเหมือนเดิมเยอะกว่าเดิมด้วย ใครที่ป่วยเนาะ จริงๆอยากให้ คนที่ป่วย บอกตัวเองในใจ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองก่อน สร้างภูมิคุ้มกันให้กับจิตใจ สร้างภูมิคุ้มกันสร้างพลังบวก สร้างแรงจูงใจ สร้างความฝัน หาเป้าหมาย หาเป้าหมายของตัวเองให้เจอ มีเป้าหมายหนึ่งว่าจะหายเชื่อมั่นแล้วว่าจะหาย มีเป้าหมาย ว่าต้องอยู่ครอบครัวต่อ มีเป้าหมาย ว่าต้องทำงานได้มีเป้าหมายจะต้องไปต่อ มีเป้าหมายว่าจะสร้างความสุข ให้กับครอบครัว มีเป้าหมายจะอยู่กับลูกๆอยู่กับ ครอบครัว อยู่กับญาติพี่น้องต่อ คือต้องหา ต้องหาแรงจูงใจต้องหาเสริมตัวเอง เพื่อจะไปถึงเป้าหมายตรงนั้น ถ้าหากว่าเราไม่มีเป้าหมายเราป่วยอยู่ไม่มีเป้าหมายเราท้อแท้ รู้สึกว่าเราจะไม่หายแล้วล่ะเราตายแน่นอน เพราะมันห่อเหี่ยวใจมันไม่สู้พอใจไม่สู้ระบบของร่างกาย มันจะทำงานผิดปกติมันจะอ้วกมันจะเครียด แต่ถ้าเราบอกตัวเองว่า
ฉันจะหาย
กูต้องอดทน กูต้องอดทนกูต้องสู้ อีก3 เดือนกูหาย กูจะหาเงินกูจะสร้างบ้านกูจะเอาให้ลูกเรียนอินเตอร์ กูจะให้ลูกเป็นนักร้องกูจะให้ครอบครัวมีความสุข กูจะต้องรวยให้ได้กูจะต้องสร้างอาชีพสร้างเงินอยู่ครอบครัว กูตายไม่ได้ กูเจ็บตอนนี้ ถึงกูจะร้องไห้ถึงกูจะทรมานถึงกูจะน้ำตาไหลถึงกูจะ แสบคัน แต่ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปวันนี้ วันนี้กูสู้พรุ่งนี้กูก็สู้ อีก3 เดือนกูก็จะดีขึ้นเรื่อยๆมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆมันดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆฟังจากเสียงมันดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆแล้วมันมีพลังขึ้นจริงๆ
จากเมื่อก่อนที่พี่คิดว่าเป็นชีวิตบัดซบบัดซบตอนนี้ยังคิดอยู่ไหม
ไม่บัดซบ
ไม่คิดแล้ว
ดีมากตอนนี้ กลายเป็นชีวิตที่ดีมากดีตรงที่ว่า มันเน่ามาแล้วมันตายไปแล้ว
มันเหมือนมันฟื้นขึ้นมาใหม่
มันตายไปแล้วมันตายไปแล้วตอนนี้มันไม่ใช่เคยเห็นคนที่ไม่มีโอกาสทรมาน ไม่มีโอกาสร้องไห้ ไม่มีโอกาสบอกลาไม่มีโอกาส อะไรเลย แข็งแรงมาก อยู่ๆไป ถึงผมจะป่วย4 ปีผมมีโอกาส ผมมีโอกาสอยู่กับครอบครัว4 ปีเนี่ยผมมีโอกาสผมใกล้ชิดครอบครัวผมมีโอกาส ได้เรียนรู้ได้อดทน ได้ตั้งสติ ได้รู้ หลายๆเรื่อง ได้มีโอกาส และมีเป้าหมายที่จะไปต่อ เปลี่ยนความคิดบัดซบ เปลี่ยนความคิดที่เลวร้ายที่แย่ ที่ทุเรศที่มันบั่นทอนหัวใจกลายเป็น พลังบวกกลายเป็นชีวิตที่แบบ พลิกชีวิตกูตายไม่ได้ดูคำพูดผมไว้ตอนนี้อีก3 เดือนมาดูว่าดีขึ้นจริงไหม